ความศักดิ์สิทธิ์ของคาถาเงินล้านเป็นไปได้จริง ผู้เขียนมีประสบการณ์เกี่ยวกับคาถาเงินล้าน เมื่อประมาณปี พ.ศ. 2530 ช่วงนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านยังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าเป็นผู้หนึ่งที่ไปทำบุญถวายสังฆทานกับท่านเป็นประจำทุกเดือนก็ว่าได้ ทั้งนี้ก็เพราะอยากรวย และอีกอย่างหนึ่งก็อยากมีฤทธิ์เหมือนหลวงพ่อ เวลาถวายสังฆทานกับท่าน พวกเราก็เข้าแถวเรียงหนึ่ง พร้อมหิ้วถังสังฆทานแล้วยกถังขึ้นตั้งบนโต๊ะต่อหน้า หลวงพ่อก็จะให้พรว่า รวยรวยนะลูก กับทุกคนที่นำถังสังฆทานไปถวาย พวกเราก็สาธุกันเสียงดังทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารวยรวยนะลูก นอกจากนั้น หลวงพ่อยังจัดให้มีพิธีเป่ายันต์เกราะเพชร สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอีกด้วย เมื่อพูดถึงคาถาเงินล้าน เป็นคาถาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้นำคาถาเงินล้านนี้มาเผยแพร่ให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ที่อยากรวยเงินล้าน ได้นำมาท่องมาบ่นกัน คาถานี้หลวงพ่อฤาษีได้นำเอาบางคำบางประโยคมาเพิ่มเติม ให้มีความขลังและให้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น คาถาเงินล้านที่หลวงพ่อฤาษีนำมาเผยแพร่ให้กับบรรดาลูกศิษย์มีดังต่อไปนี้
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Sampacicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa. Mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา นี่คือพระคาถาเงินล้านหนึ่งจบ ใครจะท่องจะสวดกี่จบก็ได้ แล้วแต่เวลาที่มี เวลามากก็ท่องมากจบ ถ้ามีเวลาน้อยก็ท่องน้อย แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่าน จะหลับตาสวด ลืมตาสวด นั่งสวด ยืนสวดเดินสวดหรือนอนสวดก็ได้ทั้งนั้น สำหรับข้าพเจ้าแล้วด้วยความอยากรวยอยากมีฤทธิ์พอได้คาถาของหลวงพ่อมา ก็ท่องสวดเป็นการใหญ่ วันละ 7 เที่ยวบ้าง 10 เที่ยวบ้าง ก็ได้คาถามาใหม่ๆก็เอาจริงเอาจังขึงขัง พอนานเข้าก็แผ่วลงไปท่องบ้างลืมบ้างนึกขึ้นได้ก็ท่องใหม่ช่วงนั้นเริ่มต้นท่องใหม่ๆก็ไม่ได้นึกอะไรมาก จะมีลึกๆอยู่ในใจบ้างว่าเงินเป็นล้านจะเอามาจากที่ไหน อย่าว่าแต่ล้านเลย100 บาท 1,000 บาทกูก็แทบจะไม่มีแล้วตอนนั้นไม่รู้ว่านี่เป็นการคิดแบบลบๆหลังจากนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นอีกเลยก็ได้แต่ท่องท่องหยุดหยุดท่องออกเสียงบ้างท่องในใจบ้างนานเท่าไรจำไม่ได้แต่หลายปี หลังๆไม่ได้ท่องไม่ได้นึกถึงอีกเลยจนหลวงพ่อท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2535 ต่อจากนั้นอีกประมาณ 3-4 ปี ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าญาติผู้ใหญ่ที่มีศักดิ์เป็นลุงได้ยกมรดกเป็นที่นาจำนวน 80 ไร่ให้ข้าพเจ้าและน้องอีก 3 คนหลังจากนั้นไม่นานมีนายทุนมาขอซื้อที่นาแปลงนี้เพื่อเอาไปขายเก็งกำไรโดยให้ราคาไร่ละ 250,000 ถือว่าเป็นราคาที่สูงเมื่อ 30 ปีก่อนพี่น้องได้คุยกันแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ขายให้นายทุนไปได้เงินมาตั้ง 20 ล้านแบ่งกันคนละ 5 ล้านด้วยความยินดีปรีดาเพราะไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะได้เงินมากมายถึงขนาดนี้ขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณอีกครั้งคุณลุงญาติผู้ใหญ่ที่ได้ให้ความเมตตาแบ่งทรัพย์สินที่เป็นมรดกให้หลานทำให้ข้าพเจ้าและน้องๆมีเงินล้านขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อเหมือนฝันและทำให้ย้อนอดีตนึกไปถึงผู้มีพระคุณอีกท่านหนึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีที่ได้นำคาถาเงินล้านเอามาเผยแพร่ให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปใช้ท่องบ่นจนเกิดอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถานี้เราได้ข้อคิดอะไรจากการท่องหรือสวดคาถาบทนี้ประการแรกตัวพระคาถาเป็นคำที่เป็นสิริมงคลเป็นคำพูดที่เป็นคำบวกเช่นคำว่าอภิลาภา มหาลาโภ มหาปุญโญ ปวันตุเมคำพูดที่เป็นบวกถ้าเรานึกคิดหรือพูดหรือท่องบ่นหรือสวดบ่อยๆเป็นประจำผลที่ได้ก็จะเป็นไปตามคำบวกเหล่านั้นประการที่สองความสำเร็จหรือความอัศจรรย์ทั้งหลายไม่ได้อยู่ที่คาถาแต่เกิดจากการสั่งจิตใต้สำนึกของเรา โดยการนึก คิด พูด ท่อง หรือสวดบ่อยๆ เป็นประจำ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ต้องกำหนดจำนวนครั้งหรือนับวันนับเดือนนับปี นึกได้ตอนไหนก็ท่องหรือสวดเมื่อนั้น ประการที่สาม กายกับใจจะต้องทำงานร่วมกัน กายก็พูดไปท่องไปสวดไปบ่นไป ออกเสียงดังๆ ยิ่งดี ส่วนใจก็ให้หยุดให้นิ่งอยู่ในศูนย์ของมัน ศูนย์กลางกายอยู่เหนือสะดือสองนิ้วมือของเรา ถ้ายิ่งทำใจให้ใสได้ด้วย นับว่าสุดยอด เริ่มต้นปีใหม่ 2567 เราพบเจอแต่สิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน ความรุ่งเรืองมั่งคั่ง และความสุขสมปรารถนาทุกประการเทอญ